อ่าสวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอ่าค่ะ จากอ่ากิจกรรมที่แล้วเนาะเราได้เรียนรู้กันเรื่องผ้าไหมสุรินทร์อ่าลวดลายประจำผ้าไหมสุรินทร์มีลวดลายผ้าไหมประจำสุรินทร์ทั้งหมดกี่ลายคะ
เจ็ดลายค่ะ
เจ็ดลายค่ะ
เจ็ดลาย มีลายอะไรบ้าง
ลาย
ลายระเบิง ลายสะมอ
ลาย
ลายหางกระรอก ลายสาคู ลายอังปูซี
ลายอันปงลาย
ก็ลายมูลค่ะ ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ลายเนาะ เป็นผ้าไหมประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่างานสัปดาห์ที่แล้วงานครั้งก่อนที่คุณครูได้มอบหมายให้นักศึกษาทำชิ้นงานเกี่ยวกับการทำประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการขายค่ะ เป็นยังไงทำกันได้ยังเอ่ย
ทำแล้วค่ะ
ทำแล้วเนาะอ่าแล้วทีนี้จากการทำชิ้นงานเนี่ย คุณครูอยากจะให้พวกเราร่วมกันสรุปความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ว่าได้อะไรบ้างนะในเรื่องของเงื่อนไข มีเงื่อนไขความรู้กับคุณธรรมเนาะในเรื่องของเงื่อนไขความรู้นักศึกษาได้อะไรบ้างคะจากการทำชิ้นงาน
การทำประชาสัมพันธ์ค่ะ
เราต้องรู้เรื่องการทำประชาสัมพันธ์ค่ะ เรื่องอะไรอีก
ความรู้ในการใช้เทคโนโลยีค่ะ
เราต้องมีความรู้ในเรื่องการใช้เทคโนโลยีค่ะ
ความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ
เราต้องมีความสามารถเบื้องต้นในการใช้คอมพิวเตอร์ถูกต้องนะคะ ในเรื่องของเงื่อนไขคุณธรรม
มีความขยัน
ความรับผิดชอบความอดทน
เราต้องมีความขยัน ความขยันที่จะทำงานอดทนทำงานที่ได้รับผิดชอบให้เสร็จเรียบร้อยนะคะจะนำไปสู่หลักการหลักการของเรามีอะไรบ้างคะ
หลักพอประมาณ
พอประมาณ
มี
เหตุผล
มีภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันนะคะ ในเรื่องของความพอประมาณนักศึกษาได้อะไรบ้างคะ
ใช้เวลาในการทำกิจกรรมได้อย่างเหมาะสมค่ะ
ในเรื่องของการใช้เวลาทำกิจกรรมได้อย่างเหมาะสม ในเรื่องของการมีเหตุผล เรื่องความมีเหตุผล
มีการใช้สื่อออนไลน์ได้ถูกต้องและเกิดประโยชน์
ใช้สื่อออนไลน์ได้ถูกต้อง แล้วก็มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าการใช้สื่อก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ให้นักศึกษาเลือกใช้อย่างที่เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ในเรื่องของการมีภูมิคุ้มกันที่ดี นักศึกษาได้อะไรบ้าง
รู้จักวางแผนในการทำงาน
อ่ารู้จักการวางแผนการทำงาน อะไรที่ต้องทำก่อน อะไรที่ต้องทำหลังนะคะ ก็ลำดับขั้นตอนในการทำงาน แล้วจะนำไปสู่ หลักอ่าความสมดุลสี่มิติ ในเรื่องสี่มิติมีอะไรบ้างคะ
วัตถุสังคม สิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมค่ะ
อ่ามีสี่อย่างนะคะ แล้วในเรื่องของวัตถุนักศึกษาได้อะไรบ้าง
ใช้วั
สดุอุปกรณ์ได้อย่างเหมาะสม
ค่ะ
ค่ะ ใช้วัสดุอุปกรณ์ได้อย่างเหมาะสมเนาะในเรื่องของสังคมในด้านสังคมนักศึกษาได้อะไรบ้างคะ
มีการแลกเปลี่ยนความรู้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
อ่าได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น ในด้านสิ่งแวดล้อม
ร่วมกันรักษา
อ่าได้ร่วมกันรักษาความสะอาดค่ะ อีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งด้านด้านอะไรคะ
ด้านวัฒนธรรม
วัฒนธรรมเราได้อะไรคะ
เป็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่น
อ่าเพราะว่าผ้าไหมสุรินทร์เราก็เป็นอ่ามาตั้งแต่บรรพบุรุษของเราแล้วอ่าก็อยากจะให้นักเรียนเราได้ร่วมสืบสานนะคะ แล้วก็ร่วมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราไว้เนาะอืมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่อ่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการทบทวนบทเรียน การถอดบทเรียน หลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จทำชิ้นงานเสร็จเราก็จะมาร่วมกันถอดบทเรียนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะค่ะสำหรับกิจกรรมของครูนะคะ ก็วันนี้ก็จบสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันครั้งต่อไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ